แกมีปัญหากับผัว
อ่า
ทุกอย่างตอนนี้มันจบลงไปแล้ว
แต่ทุกครอบครัวมันมีปัญหาหมดแหละก็ยังอยู่บ้านเดียวกันอยู่อ่ะมันก็คือปัญหาเดิมๆสมัยวัยรุ่นก็ไปมดปะปะ
ลุยลุย
ลุย
ลุย
แต่วันนี้มึงชนะปกติมันจะต้องร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
เออ
แต่นิ่งอ่ะเลิศสุดนะหนิง
กรี๊ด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 
ผู้หญิงทุกคนมีหัวจิตหัวใจหมดแหละบางครั้งเราแพ้บ้างก็ได้
ค่ะ
เออ
เราไม่ต้องชนะคนทุกคน
เออจริง ถูก
แม่ วันๆแม่เครียดเยอะแล้วไม่อยากเอา เอาสิ่งที่ หนูโดนอะไปกระทบให้แม่เครียดอีกเพราะหนูรู้ว่าสิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่แม่กำลังพยายามทำทุกวันเนี่ยแม่ทำเพื่อหนู ไม่มาได้ไหมเออ
อ่า
ไม่มาได้ไหมมันจะสัมภาษณ์อะไรก็จะอัปเดตกันอยู่ทุกวันมดดำ
ทุกถามว่าคุยไหมคุยกันทุกวันแหละ
อืม
เออคุยกันตลอด
ก็จะบอกว่ามันรู้จนไม่อยากจะสัมภาษณ์อะไร
อืม
อืม
อ่ะแต่ว่าจะยังไงจะไปแนวไหน
ส้นๆมันไม่ต้องไปพูดหรอกก่อนเข้ารายการก็มีคนก็พูดว่าแกมีปัญหากับผัว
อ๋อั อ่า อ่า
ทุกอย่างตอนนี้มันจบลงไปแล้ว
อืม
อืม
แต่ถ้าจะพูดจริงๆว่า ขออนุญาตถามในฐานะไม่รู้จัก
ถามฐานะพิธีกร
ถามฐานะไม่รู้จัก
ไม่ใช่พิธีกร
ถามว่าไงฐานะต้องฐานะ
ไม่รู้จัก
เอาฐานไหนนะ
พิธีกร
ไม่รู้จักคือไม่เป็นใช่เป็นเพื่อนเหรอ
เป็นผู้เสิร์ฟเสพข่าว
อ่
ตัดมดดำออก
เออ
า
ไป
อ่าตัดมดดำออกไปโอเค
ยังชีวิตครอบครัวชีวิตรัก กับสามีณวันนี้เป็นยังไง
ก็ยังอยู่บ้านเดียวกันอยู่จริงๆเอาว่าหนิงว่าหนิงตอบเคลียร์ชัดมากแล้วทุกเรื่องมันก็คงเป็นคำตอบเดิมว่าก็ยังอยู่ในบ้านด้วยกัน
เดียวกัน
แกทุกครอบครัวถามหน่อยบางทีเราอย่าไปเสพติดภาพอะไรในในโซเชียลอะ
อืม
ภาพในโซเชียลเราทุกคนเราก็จะอยากลงภาพสวยๆภาพดีๆเนาะ แต่ทุกครอบครัวมันมีปัญหาหมดแหละ
อืม อืม
อ่าถูกป่ะไม่มีครอบครัวไหนที่มันไม่มีปัญหาแต่พอเวลามันมีปัญหาแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา
ไม่มีปัญหาอืม
มันก็จะต้อง ต้องแก้ปัญหาแต่ทางแก้ปัญหาของคนมันก็จะมีหลายๆแบบถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นป่ะอีมด
เที่ยวกัน
ป่ะ
มันก็คือปัญหาเดิมๆอ่ะ
อ่ะมันก็คือปัญหาเดิมๆสมัยวัยรุ่นก็ไปมดป่ะป่ะ
ลุยลุย
ลุย
ลุย
ลุยที่มึงกูปีน
ลุยเออ
ลุย
กูก็บ้านะตอนนั้นกูอ้วนกว่านี้กูปีนรั้วไปตีเขาได้ไงกูก็ยังไม่รู้เลยน่ะ
นะ ปีนไปดูใช่ไหมพี่หนิง
ไอ้กูไม่เจอกูปีนไปตี
ตีเลยไปตีด้วยกันเลย
ปีนไปดูว่าเขาอยู่ด้วยกันหรือเปล่าบางทีก็เอ๊ะย้อนกลับมายี่สิบปีกูทำอะไรไปเนี่ย
ใช่เข้าใจว่าแต่พอมันถึงวันวัยวันหนึ่งที่เราแบบอ่ะเราพูดตรงนะอันเนี้ยเราต้องแบบขอบคุณลูกเราสองคนเนี้ยไม่มีลูกจะไม่เก็ตแต่
<laughs>
อืมอืม
ถ้าพูดทางฝั่งเนี้ยเราจะเก็ตเราต้องขอบคุณลูกเราที่แบบ ที่ทำให้เรามีสติแล้วเราก็ใจเย็นเพราะว่าการเลี้ยงเด็กสมัยเนี้ยมันจะเลี้ยงด้วยแค่คำพูดอย่างเดียวอ่ะไม่ได้
อืม อืม อืม
มันก็ต้องเรียนเลี้ยงด้วยพฤติกรรมของตัวเราอ่ะ
อืม
เอาว่าไม่คิดเราก็ทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่มันต้องอยู่ในเวลที่ดีขึ้น
อืม
มันก็ต้องก็ก็หวังว่าปัญหามันจะได้แก้ปัญหาได้แต่ไอการว่าแก้ปัญหาได้มีใครรู้ไหมล่ะว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เออก็จริง
ค่ะ
อืมก็จริง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะเราจะได้ตื่นมาไหมเราอาจจะวันนี้มดดำเจอกันเสร็จพรุ่งนี้ bye bye หนิงไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วถูกปะ
อ้าวมึงอย่าพูดพูดอย่างนั้นยังอยู่อีกนานเธอ
ด้วย
ไม่เราไม่มีใครสามารถรู้อนาคตได้เลยฉะนั้นวันนี้เราก็ทำให้มันดีที่สุดพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงเราไม่มีทางรู้แล้วเราก็
เออ
อืม
อืม
ใจเย็นแล้วถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเราต้องไปโฟกัสกับมันแล้วทำให้เราทุกข์
อืม
เราก็ไปโฟกัสกับสิ่งอื่นๆไปทำงานใช่ป่ะงานเราก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไหนจะงานผู้จัดไหนจะ
เออ ก็จริง ใช่อืม อืม
เซวาใช่ไหมไหนจะดูแล
อืม
งานละครด้วยไหมคะ
ลูกๆงานละครอีกไหนจะมานั่งแบบว่ารับฟังปัญหาเพื่อนๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาบอกคราวนี้มันก็คือปัญหาเดิมๆ
มันก็อืม
แต่หมายถึงว่ามันจะจบยังไงปกติมันจะมีวันจบนะหนิง
เอาหนิงหนิงเป็นคนชอบมีวันจบห
เออ
ค่ะ
นิงเป็นกับมดดำเนี่ยจะคุยกันตั้งแต่โหตั้งแต่อายุสิบห้า
อืม
เป็นมนุษย์ต้องมีวันจบต้องเคลียร์เลยวันเนี้ยเอาให้ชัดๆแต่เรื่องบางเรื่องมันเคลียร์ไม่ได้
แล้ว
อ่า
อืม
อ่าถ้ามันเคลียร์ไม่ได้แล้วเรา
แล้วจัดการยังไงอะคะ
จะจัดยังไงสมมุติถ้ามันเคลียร์ไม่ได้
จัดการยังไงก็ ก็ช่างมัน
ปล่อย
ก็ปล่อยหนิงว่าทุกปัญหามีทางที่จะต้องจบจบแบบไหนเราไม่สามารถรู้ได้แต่ถ้าวันนี้เราแก้มันไม่ได้เราก็อยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวเวลามันก็จะเป็นตัวคอยบอกเองว่าทางออกมันจะเป็นยังไงอ่ะเพราะวันนี้เราเราไม่เห็นว่าเราเราเห็นแค่ทางตัน
ค่ะ
ถ้าเราเห็นแค่ทางตันแล้วเราไม่รู้ข้างหน้ามันคือมืดมากไล่สิ่งที่มันมืดมืดมากๆเราไม่รู้ว่าจะเดินไปขวาหรือไปซ้ายถ้าเกิดเราเดินไปขวาแล้วตกเหวล่ะแล้วเดินไปซ้ายแล้วเรารอดแต่เราไม่รู้ว่าเราเดินมันคือห้าสิบห้าสิบแล้วเรายืนอยู่เฉยๆดีไหมรอแสงมันมีให้เห็นลำไรแล้วก็ค่อยค่อยไต่ไป
อืม ค่อยว่ากัน
ค่อยๆไต่ไปดีไหม
นั่นหมายความว่าช่วงนี้เหมือนแบบเธอ
อุ้ยอีนี่
เธอปลงได้เยอะมากเลยนะหนิง
ปงสิ
ดูดูเบาไปเยอะอะ
จริงเธอปลง เบาใช่
ตายแล้วฉันดีใจจังเลยที่ฉันเป็นเพื่อนกับแกมาเป็นเด็กสมัยไล่ตีเขาสมัยไล่จีบผู้ชายจนวันหนึ่งไล่จับผู้ชายมีกิ๊กจนวันนี้มึงปรงอ่ะ
เออ ปลงมากเลยอะ
แต่อันนี้นะต้องพูดเลยนะเพื่อนๆรอบๆข้างพวกเราอะนี่ก็ปง
อืม
มันปงกันหมดอะรุ่นพวกเราอะมันถึงยุคมันถึงรุ่นที่แบบ
ใช่ใช่ จริง เป็นวัยไงเป็นวัย
แก่ มันถึงรุ่นที่แก่
<laughs>
เข้าใจไหม
สามพอ เออ
เออมันก็เลขสี่กันแล้ว
อ่าใช่ป่ะมันจะไปฟาดฟันอะไรอ่ะ
มึง
พี่หนิงคะเราเราใช้คำว่าเราปล่อยวางได้หรือว่าเรารู้สึกเหนื่อย
ถูกป่ะ
แก่
แก่
จบไหมลูก
เอาว่าอืมแก่จะว่า
แก่แล้วจะไปวิ่งตามอีกกูเหนื่อย
เออเหนื่อยด้วยจะถามว่าปล่อยวางได้ไหมคงทำไม่ได้ปล่อยวางได้ขนาดนั้น ผู้หญิงทุกคนมีหัวจิตหัวใจหมดแหละมันก็จะมี
ค่ะ
อืม
จังหวะทุกข์จังหวะเศร้าบ้างแต่เมื่อมันทำอะไรไม่ได้มันคือความเคยชินที่เราต้องยอมรับมันถ้าเราไม่ยอมรับมันเราจะไม่มีโอกาสที่ได้เริ่มต้นคิดอะไรใหม่ดีๆ
อืม
เออจริง
ก็จริง
ถูกป่ะแล้วบางครั้งบางทีเราก็ต้องยอมรับในในสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ
อืม
ไม่งั้นมันก็จะวนอยู่ในอ่างที่เดิมแล้วก็หลอกตัวเองไปเรื่อยๆว่าฉันยังสวยฉันยังฉันยังดีขนาดหลอกตัวเองมาตลอดว่าฉันสวยฉันทำงานเก่งฉันไม่เคยต้องไปพึ่งพาขอร้องให้ช่วยเหลืออะไร
ค่ะ อ่า
ฉันเป็นแม่ที่ดีมันก็คือการหลอกตัวเองอ่ะมันก็ต้องยอมรับความจริงไปอ่ะ
หนิง จริงโอ้มันเก่งเนาะ
เออเก่งนี่
ฉันดีใจ
ครั้ง
ฉัน
จริง
นี้คุยแล้ว
แบบว่า
จริงจริง
ปลงได้เยอะเลยอ่ะ
เป็นเพราะว่าไปปฏิบัติธรรมด้วยไหม
เกี่ยวไหมการปฏิบัติ
อ๋อปฏิบัติ
พี่
ธรรมเกี่ยวไหม
ธรรมบางทีก็ช่วยไม่ได้ลูกกูเห็นมันปฏิบัติใส่ชุดขาวตั้งแต่เด็กๆมึง
อืมไม่
หรือเป็นเพราะว่าด้วยอายุด้วยวัย
โอ้
แก่
มันอืม
แก่
ปฏิบัติธรรมเมื่อก่อนยิ่งหนักกว่านี้อีก
ไม่แต่เราอยากรู้ feeling แบบปัญหาของของของหนิงอะมันเป็นปัญหาเดิมๆเนาะแต่พอครั้งล่าสุดปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาเดิมๆสิ่งที่เราสภาพจิตใจเราตอนที่แบบรับรู้มันเป็นยังไง
ใช่
อืม
ไม่ไม่ไม่มันมันมันไม่ดิ่งมันไม่เสียใจมันไม่เศร้า
ไม่เหมือนครั้งแรก
ไม่แต่ไอตอนที่รู้สึกแย่แล้วที่รู้สึกไม่โอเคแล้วแล้วรู้สึกว่าตัวเองป่วย
ๆอืม
คือตอนที่จะต้องมาสัมภาษณ์นักข่าวก่อนหน้านั้นสองวันและหลังจากนั้นอีกสักสองวันเพราะเรารู้สึกว่าบางทีอ่ะการเขียนข่าวถึงเราอ่ะหลายๆ
ค่ะ
อืม
ครั้งก็ไม่เป็นธรรมกับเราเลย
อืม
อะไรบ้าง
อืม
คืออ่ะพูดตรงด้วยภาพเราที่มันแรงมาตลอดแต่เราอย่าลืมว่าหนิงอ่ะความแรงของหนิงหนิงไม่เคยไปทำร้ายใครนะ
ค่ะ
ความแรงของหนิงเนี่ยคือหนิงเป็นคนชัดเจนมากแล้วเป็นคนค่อนข้างยุติธรรมพอสมควรใครมีปัญหาอะไรส่วนใหญ่ก็จะวิ่งเข้ามาหาเรา
อืม
อืม
เราไม่เคยเอาพูดตรงเราไม่เคยไปเสือกเรื่องคนอื่นก่อนอะแต่ถ้า
ค่ะ
อืม
คนที่เขาไว้ใจเราแล้วเขาวิ่งมาหาเราอะเราจะไม่ช่วยเขาหรอ
อืม
แต่พอเราช่วยเขาเสร็จแล้วเนี่ยบางทีสื่อไปเขียนว่าเราไปเสือกเรื่องคนอื่นเขา
อืม
แล้วกลายเป็นสิ่งที่เราทำดีทำไมเราต้องได้รับภาพที่ติดลบกลับมา
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นภาพจำหลายๆคนแล้วก็อาจจะเป็นนางร้ายด้วยมั้ง
อืม
ถูกปะ
อืม
มันก็เลยกลายว่าแล้วเวลามีข่าวอะไรเอาพูดตรงนางร้ายมีเยอะแยะมากมายแต่ทำไมพอพูดถึงนางร้ายขึ้นมาคนต้องมาพุ่งเป้าถึงหนิงปณิตา
อืม
เนี่ยมันก็จะมีความน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าการตอบคำถามของเราเนี่ยเราตอบออกมาแล้วแล้วคนจะเข้าใจยังไงคือถ้าหนิงไม่มีลูกนะวันนี้ลูกหนิงอ่านภาษาไทยไม่ออกเลย
อืม อืม
ไม่มีสื่อโซเชียลแบบเนี้ยหนิงจะไม่แคร์อะไรเลย
อืม
อืม
แต่รู้ไหมว่าบางครั้งอันนี้สื่อหลายๆสื่อที่เขียนข่าวไม่จริงหลายๆข่าวอ่ะคุณรู้ว่ามันกระทบกับลูกอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่หนิงแย่ที่สุดคือณิรินไปโรงเรียนอันนี้เล่าให้มดฟังละ
อืม ค่ะ อืม
ณิรินเจอเพื่อนที่โรงเรียน
ค่ะ
พูดถึงเรื่องข่าว
อืม
เด็กๆอ่ะ
อ่า
กลางสระว่ายน้ำเลยแล้วหนิงอ่ะไม่ได้รู้เรื่องเรื่องนี้นะ
อืม
แม่สนิทเพื่อนณิรินมาเล่าให้ฟังหนิงก็ถามลูกว่าทำไมไม่เล่าให้แม่ฟังรู้ว่าคำตอบคือ
ว่า
อืม
แม่วันๆแม่เครียดเยอะแล้วไหนจะงานไหนจะเรื่องส่วนตัวของแม่หนูอ่ะ
อืม
ไม่อยากเอาเอาสิ่งที่ หนูโดนอะ
อืม
ไปกระทบให้แม่เครียดอีกเพราะหนูรู้ว่าสิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่แม่กำลังพยายามทำทุกวันเนี่ยแม่ทำเพื่อหนู
อืมโอ้
โหได้
แสดงว่ามันรู้เรื่องทุกอย่างเลยเหรอ
เขาโตเนาะ นิรินโตขึ้นเยอะ
ไม่เรา
มันรู้เรื่องทุกอย่างเลยเหรอ
มากโตแล้วว่า
เราเราว่า
เขาเก่ง
เรา
อายุกี่ขวบ
มากเขา
เก่ง
แล้ววะ
ฉลาด
เก่งฉลาด
สิบขวบ
ว้ายมันสิบขวบแล้วเหรอ
สิบขวบแล้วแต่เรา
เออสมควรที่เราจะสี่สิบแล้วล่ะเธอ
เราอะไม่ได้คิดว่าเขารู้เรื่องทุกเรื่องหรอก
ค่ะ
เพราะว่า แต่ว่าบางทีการที่ คนเมาส์อะคือบางทีเด็กอะเด็กเองที่ไปไปพูดอะหนิงเชื่อว่าเด็กก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป
ไม่ได้ตั้งเออ
เออถูกฮะ
พูดหรอกแต่บางทีอะการฟังพ่อแม่คุยกันฟังอะไรอย่างเงี้ยเราไปพูดกันอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ต้องครอบครัวหนิงครอบครัวเดียวนะหนิงว่าเรื่องอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นดาราหรอกเรื่องในวงสังคมเดี๋ยวนี้ก็เมาส์กันซะจนแบบ
อืม อืม
ทุกเรื่องอะ
ทุก
ทุก
ทุกคน
เรื่องอืม
เรื่องแล้วแล้วเคยคิดบ้างไหมว่าบางทีแค่การเขียนข่าวเพื่อโหน หรือสร้างแสงให้ตัวเองอะ ได้มีที่ยืนอะมันทำลายคนเขาอะ
อืม อืม
ถามว่าสมัยก่อนนะเราก็อ่านข่าววงการบันเทิงเราก็เป็นเด็กเราก็เคยเป็นมีมีมีจริตในการเมาส์ชาวบ้านเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็ขี้เมาส์มาก่อน
อืม
ตรงนี้มันก็อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คิดอีกมุมนึงก็ เวทเขาเรียกทำสิ่งใด
ได้สิ่งนั้น
ได้รับสิ่งนั้นอ่ะเราก็ต้องคิดเป็นอย่างนี้ถูกป่ะ
เออ อืม
แต่พอเราไปไปคิดอย่างนี้ได้แล้วอ่ะมันก็จะทำให้เราเบาลง ถูกไหมแล้วเราก็ต้องพยายามไปมองสิ่งอื่นที่มันเป็นบวกบวกไว้แต่มันก็มีคนอีกหลายๆประเภทที่ ทำไมมันคิดไม่ได้สักที ใช่ป่ะแต่เราก็คือคือมันโตขึ้นมันต้องคิดอะไรที่มันดีงามได้มากขึ้นน่ะแต่กับบางคนโตขึ้นทำไมมันหู
อืม อืม
แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าดีอย่างนึง แกให้คำสติหลายๆคนว่าไอ้เรื่องปัญหาผัวเมียเนี่ยอย่าพยายามไปเลิก
อืม
ถ้าเขาจะไปเขาก็ไปเพราะสุดท้าย มันอยู่ที่ตัวของเราเอง
ใช่ใช่
ทำไมแกถึงโพสต์อันนี้เกิดขึ้น
อืมจริงๆอ่ะไอ้วันนั้นน่ะมันเป็นแคปชั่นอันไหนนะอ๋อเรื่อง เฮ้ยหนิงไม่ได้โพสต์นี่งงไม่ใช่ข้อความหนิง
อ่า
ไม่ใช่ข้อความหนิงฮะ อ๋อเป็นคำสัมภาษณ์ไม่ใช่คำโพสต์ใช่ไหม คือ สุดมันก็คือไอ้คำที่หนิงเขียนไว้ว่าบางทีเรื่องผัวเมียเนี่ยแบบอย่าไปคิดว่า มันต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา คือคนเราอะสุดท้ายแล้วอะ
อืม
มันก็ต้องมีใครตายจากกันไปก่อนถูกป่ะแต่จะมันจะแยกกันไปในสภาวะไหน แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ ถ้าเราไม่สตรองหรือเราไม่แข็งแรงด้วยตัวเราเองอะ แล้วเราจะเดินหน้าต่อไปยังไงอะ
แต่ฉันบอกเลยแกให้ไหม ในฐานะฉันรู้จักแกมายี่สิบปีนะอีหนิง
อืม
อืม
ยี่สิบกว่าปีด้วย
ยี่สิบเจ็ดปี
เออยี่สิบสี่มึงอย่าบวกอย่า
โอ้ยจะสามสิบปีแล้วเหรอ
โอ้โหยาวมาก
มึงอย่าไปบวกอย่าไปบวกเลข
โอ้
เป็น
นะ
เยอะขนาดนั้นเลย
ยาวมากยาวนานมาก
มดดำน่าจะเป็นเพื่อนในวงการบันเทิง
คนแรกๆ
แรกๆเนาะ
แรกๆเลย
แต่วันนี้มึงชนะ
เออ
เพราะกูอยู่มาปกติมันจะต้องร้องกรี๊ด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 
แต่นิ่งอ่ะเลิศสุดนะหนิงนิ่งไว้
อันเนี้ย
อืม
เลิศสุด
หล่อนรถเนี่ยฉันสัมภาษณ์
ไม่กรีดเลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอกเพราะอะไรรู้ป่ะมดดำเป็นคนสอนหนิงว่า
เธอต้องนิ่งไว้
บางครั้งเราแพ้บ้างก็ได้
เออ
อืม
เราไม่ต้องชนะคนทุกคน
เออจริง ถูกต้องถูกต้อง
ทำไมเราต้องชนะทุกอย่างวะ
ใช่
บางทีเราแพ้บางอย่างแพ้นะอีหนิง
แพ้แล้วเหมือนชนะก็มีนะอืม
แพ้แล้วเรามีความสุขไหมล่ะ
อืม
อืม
บางทีชนะไปอ่ะมึงไปชนะกูได้ของกูคืนมากูได้ของกูคืนมาอ่ะกูพูดอะไรไปเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูเออเหมือนแบบว่า
รายการสดมันไม่ไม่สามารถตัดได้แล้วค่ะคุณมดดำคะ
กู อ๋อเหรอ
เออ
เออเหมือนเราชนะอีหนิง
อืม
มึงชนะชนะทุกอย่างกลับมาปุ๊บแล้วมึงมานอนร้องไห้บนเตียงสภาพเป็นศพอาชีพอย่างพวกเราเราไม่ได้มี passive income เล่นเออบิตคอยเรื่องบิตคอยมันขึ้น
เออเราต้องเราต้องมาทำงาน
เราไม่ได้มีหุ้นที่แบบหุ้นมันจะขึ้นตลอดเวลา เราต้องตื่น
ใช่
มึงนอนเป็นศพเต็มที่กูก็จะไปบอกว่าอีหนิงสู้ๆนะแล้วกูก็เอาเรื่องมึงตลกดูสิปัวดูสิดูสิ
เออ
<laughs>
inner มาจาก
ถูกป่ะ
inner
ถูกไหม
เออจริง
นี่แม่งคือสังคมตอแหล
อืม
เออ
คือ
เต็มที่บอกฉันเห็นใจแกนะอ๋อ อีนี่อีนี่เป็ด ถูกต้องไหมล่ะ
ขอโทษนะคะอะไรไม่ดีโยนมาที่ลูกสาวคนนี้เลย
ไม่ไม่แต่ว่าหนิงจะบอกให้นะ ความโชคดีของหนิงอีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
ต่อให้ช่วงหนึ่งที่แบบว่ามีปัญหาแล้วหนิงก็ไม่โผล่เอาจริงๆนะทุกคนนะเข้าใจว่าหนิงเป็นซึมเศร้าไปหมดแล้วเพราะทุกครั้งที่เวลาหนิงมีปัญหาเนี่ย
อืม
ทุกคนจะรู้เรื่องหนิงเพราะเพื่อนหนิงเยอะมากแต่ครั้ง
ใช่
อืม
เออ
เนี่ยแทบจะไม่มีใครรู้เรื่องอะไรหนิงเลยแล้วทุกคนก็จะถามต่อๆว่ามันเป็นไงมันเป็นไงมันมันตายไหมมันซึมเศร้าไหมมันอะไร
เป็นยังไงบ้างอืม
อืม
ไหม คือ ยังโชคดีว่ามีเพื่อนที่ ที่เป็นกัลยาณมิตรแต่เยอะกว่าเพื่อนที่อยู่เส้นบางๆระหว่างความเป็นห่วงกับเสือกอ่ะ
ถูก
อ่
เออ
ถูก
า
อ่ะโชคดีมากอันนี้คือความโชคดีของของหนิงมากๆ
อืม
เอาง่ายๆเราอย่าไปโกรธใครเลยว่าทุกวันนี้ เพราะเรายังอยากจะเสือกเรื่องชาวบ้านก็เลย
เออจริง
อืม
แล้วมีเหรอที่คนอื่นเขาจะไม่อยากเสือกเรื่องเรา
ถูก
อืมใช่
ถูกปะ ลองถามดิ
เออจริง
ชอบไหมล่ะเรื่องชาวบ้านโอ้ อาหารอันโอชะมิชลินยังสู้ไม่ได้
เออ
ใช่ไหมล่ะเรายังอยากจะเสือกเรื่องคนอื่นแล้วทำไมคนอื่นจะไม่อยากเสือกเรื่องของเราวะ
อืม
จริงแม่พูดถูกต้องเลย
อืม ใช่
นั่นแหละอย่างที่บอก แพ้บ้าง
อืม
แพ้แต่ยิ้มแพ้แต่มีความสุข
แต่มันก็ไอของอย่างเงี้ยจะมาพูดว่าเฮ้ยเรามีความสุขในทุกวันหรือเราสตรองทุกวันมันเป็นไปไม่ได้หรอกความจริงมันก็จะมีบางวันที่
อืม
ชั่วโมงต่อชั่วโมงอีละ
ดาวอ่ะเออใช่
อีหนิง อายุเราขนาดเนี้ยไม่ต้องไปหวังความสุข forever หรอก
อ่า
ใช่
แค่ชั่วโมงนี้มีความสุขวันนี้มึงไปปาร์ตี้
พอแล้ว
เอ๊ะกูทำรายการธรรมะกูเป็นพิธีกรเนี่ย
อืม
เรากินเหล้าอ่ะ
เออ
เมาอ้าสนุกสนานเนี่ยอีมโนไปกินเหล้า
อืม
เออ
เช้ามามึงก็ยังทุกข์เลย
ใช
อ่าใช่ถูก
อื่ ม มันก็สนุกสุขแค่ช่วงนั้น
ใช่
ตื่นเช้ามามันก็ยัง
อืม
ใช่ไหมล่ะ
เป็นทุกข์เหมือน
ใช่
เช้ามามึงมา
เดิม
อืม
นั่งนอยโอ้เมื่อคืนกูทำอะไรไปวะอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่ใจอยู่ต้น
ก็
อยู่ที่ใจ
ก็ถือว่าถือว่าบางทีมีปัญหามันก็ดีนะ
อืม
มันก็ได้ฝึกตัวเราไปในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่ดีที่ดีขึ้นแล้วกันอย่าใช้คำว่าดีเลยที่ดีขึ้นกว่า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 คนเดิมๆอ่ะอืม
อืม ที่ดีขึ้นอืม อืม
ไม่ต้องไปรู้หรอกมันจะจบยังไงเอา
เออ
ไม่มีทางรู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะจบยังไงจริงๆแล้วคนที่มาถามเฮ้ยหนิงแล้วมึงจะเอายังไงมึงเอาไงไม่รู้มึงรู้ไหมหรอว่าพรุ่งนี้จะมีกินไหมพรุ่งนี้
แค่แบบ
เออ
เราจะใช้ชีวิตยังไงไม่มีใครรู้เลยอ่ะอืม
จริงชีวิตคู่มันตอบไม่ได้เนาะว่าจะแบบหาทางออกยังไง
จริง มันอาจจะพรุ่งนี้อาจจะดีขึ้นเลยก็ได้หรือพรุ่งนี้สุดท้ายอาจจะแบบ
อืม
ต่างคนต่างเดินกันคนละทางก็ได้ไม่มีใครรู้หรอกอืม
อาแก บาปบุญรุ่นอย่างพวกแก เล่นละครอ่ะ มีคนรู้ว่าเล่นละครไม่ต้องดังทุกวันนี้เล่นละครอ่ะแค่รู้ว่าเราเล่นละครเห็นไหมแกเล่นบทร้ายเห็นไหม
อ่า
อืม
กลับกลายเป็นแบบว่า กลับมาดังได้อ่ะกลับ
อ่า
เออก็จริงนะ
มามีคนพูดถึง ถูก
อ่า
จริงจริง
ต้องป่ะเล่นละครอ่ะอุ้ยถ้าสมมติเล่นละครแล้วดังนี่คือถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
อ่ะจริงคน
อ่า
อืม
รู้จักไปไหนคนก็รู้จักดู
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะ
นะดูละครนะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แต่แม็กมันมีคำพูดอย่างไง
อืม
มันไม่ได้สองอย่างหรอก
balance
อืม นั่นแหละก็ประมาณนี้ เนี่ยเห็นป่ะถึงบอกว่าพอมาก็ต้องคุยนะแต่ว่า
อืม
ไม่ของมันเนี่ยปัญหามันมาที่บ้านฉันเลย
มันก็กลางๆนะ
อืม
มาถึงปุ๊บกูด่าก่อนเลยแล้วกูด่าปุ๊บมันร้องไห้เหมือนเอ้าอีหนิง
จริงเหรอ
ฉันเรียกมาที่บ้าน
เหมือนโดนแกะสะเก็ดเนาะเหมือนแก
ไม่หรอกมันมันเพื่อนกันไง
พูดตรงพูด
มาตั้ง
มัน
ตรง
ยี่สิบกว่าปี
เพื่อนกันน่ะเออแล้วคือที่ผ่านมาพอเวลามันมีอะไรอ่ะกลางคืนดึกๆอ่ะคนที่จะรับสายหนิงมากที่สุดก็คือมดดำเพราะมันไม่
เขาไม่หลับไม่
มานอน
นอน
นอน
ดึก
ฉันเรียกบอกกูไม่มีทุกวันเนี้ยอีหนิงกูไม่มีเวลาคุยโทรศัพท์มึงมาบ้านกูสิ
เออ
อืม
ฉันก็เรียกมาแล้วฉันก็ตั้ง
นั่นน่ะ
แล้วไปตอนดึกๆเหรอ
ใช่แล้วก็ด่าห้าทุ่มอ่ะ
ห้าทุ่มเด้อ ก็เสร็จแฉ
เหรอ
เออแล้วก็ด่าด่า
ก็มาเลย
ด่าก่อนน่ะคือด่าแล้วก็บอกว่าอีหนิงถ้ามึงจะเอาคำสวยงามจากกูไม่มีคนอย่างกูมีคำเดียวคือมึงอย่าเพ้อเจ้อมึงต้องมีสติ
เออ อ่ะแต่จริงนะเขาพูดตรงนะเออ
อ่าเขาก็พูดตรงแล้วเขาก็พูดประโยคเนี้ยมากับหนิงอะเป็นสิบปีแล้วล่ะคือเห็นมดดำแบบนี้นะแต่ในมุมเวลามีเรื่องอะ เขาจะเป็นคนที่มีสติกว่าชาวบ้านเขาเยอะมากนะ
ใช่ อืมอืม
พูดตรงๆไปเลย
อืม ใช่แล้ว
ไม่แต่มึงจะแบบแต่แต่แต่เวลากูสติแตกก็โทรหาอีด้านะ
กี่โมงตีสี่
ก็เนี่ย
คุยถึงตีสี่แล้วนี่ต้องตื่นแปดโมง
ไม่เนี่ย
บอกอีมอสพอก่อน
คือคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าพวกเราโชคดีตรงไหนรู้ป่ะอย่างน้อยๆอ่ะวันไหนถ้าเราขาดสติเรายังมีคนคอยเตือนสติเราไงคือเรายังมีกัลยาณมิตรไง
สมมติใครมาหาฉันฉันก็จะบอกไว้ก่อนว่า มึงจะเอาคำสวยงามหรือไม่เอาแบบตรงๆอ่ะ
อืม
คำสวยงามกินข้าวเสร็จแล้วออกไป
อืม
อืม
มึงจะไม่ได้จากบ้านกูเลย
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดเอาตรงๆก็นั่นแหละก็จะคุยกันพูดกันตรงๆให้ฟังกันไป
อืม
ใช่
เลยสอนไปเลยสั่งไปเลย
ใช่
อุ้ยแต่ดีใจนะที่เธอนิ่งได้น่ะ
จริงพี่หนิง
จริงดีใจดีใจ
ใครจะไปเชื่อเนาะสมัยก่อนเนาะมีข่าวเยอะแยะมากมายเรา
จริง
เออ
เสพข่าวเงี้ย
ดีใจ
วันนี้คือนี่ตั้งแต่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวรอบที่แล้วแล้วนะ ที่บอกว่าทนแบบกั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วขออนุญาตไม่ตอบอะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอืม
อืม อืม